แฟนไม่ค่อยตอบแชทเนี่ยตอบทีหนึ่งเนี่ยดองเป็น หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับหมดใจเย็นชานะครับไม่พัฒนาความสัมพันธ์ทำอย่างไรดีเหรอครับครูคมนะครับอ่ะวิธีการที่คุณจะพลิกความสัมพันธ์กลับมาเหนือได้เลยครับหนึ่งครับ กลับมารักตัวเองก่อน กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนอย่าเที่ยวทำตัวเป็นขอทานความรักที่ต้องทักไปซ้ำๆโทรไปซ้ำๆแชทไปซ้ำๆในขณะที่เขาไม่เคยเห็นหัวคุณเลยครับคุณต้องกลับมาที่ตัวเองก่อนถามตัวเองสามคำถามนี้ครับหนึ่งศักดิ์ศรีของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหน สองคุณค่าของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหน สาม อะไรที่ฉันคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณคาดหวังว่าให้เขาต้องไล่ล่าให้เขาต้องไล่ตามให้เขาต้องอยากกลับมารักการที่คุณไปไล่ล่าเขาไม่ได้ผลแน่นอนแต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนสี่ข้อนี้มันจะได้ผลครับครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับสั่งรักเลยนะเรื่องนี้ หนึ่งครับทำให้เขาคิดผิด ที่ไม่ตอบแชทคุณวิธีการในการทำให้คนรู้สึกผิดที่ไม่ตอบแชทคุณเนี่ย คุณโพสต์การพัฒนาชีวิตของตัวเองอย่างต่อเนื่องทำเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังสนุกสนานมากๆกำลังเป็นขาขึ้นกำลังเป็นขาขึ้นกำลังเป็นขาขึ้นถ้าคนคนหนึ่งแสดงออกว่าเขาไม่รักคุณสิ่งที่ต้องทำตรงกันข้ามคือคุณต้องแสดงออกคุณโคตรรักตัวเองมันเป็นการ up value ของตัวเองเวลาคนมันมันไม่เลือกคุณเนี่ยมนุษย์จะมีความรู้สึกว่ากลัวต้องเลือกผิดคนกลัวเลือกคนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลัวมีคนอื่นที่ดีกว่ามันเลยหมดรักเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องต่อยสวนออกไปคือเลยครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาว่าเลือกถูกคนเพราะคุณเนี่ยโฟกัสและอัพคุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลาข้อที่สองเวลาที่คุณอยากพลิกสถานะกลับมาเลิกไล่ล่าเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก นะครับจะตรงจุดที่สุดครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ